สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะไปทำบุญวันเข้าพรรษากันที่ไหนฮะ
ประตูเศรษฐีค่ะ
ใช่แล้วที่เดิมนั่นเองเดี๋ยวเราจะไปดูว่าวันนี้จะมีคนเยอะหรือเปล่าเพราะเป็นวันหยุดด้วย
มาถึงแล้วนะคะรถเยอะมากวันนี้รู้สึกว่าจะคนเยอะแต่ไม่ไม่ลงทันนะ เบลอเบลอเดี๋ยวแบบโอเค ตอนนี้ได้เตรียมจีแล้วได้แปดสิบสี่นะคะ อ้าวดิฉันได้แปดสิบสี่อ่ะ คุณเดนได้แปดสิบเอ็ดนะคะ <laughs> นี่ได้สิบสี่ค่ะ สิบสี่ตรงไหนเอ่ย ไปเลขสิบสี่นะคะของบางคน ราชินเหมือนดินฟ้ามีเวลามัวหมองไม่ผองผ่อนจะไปหาผู้ใด ให้มืดมนดูขัดสน ตามขั้นหวั่นอุรา ประตูปิดคิดยั้งจงฟังก่อนอย่ารีบร้อนคอยทีให้มีค่า จะมีหวังสมเหตุเจตนา โชคชะตาลอยขว้างกลางนาที